ผมนายสุพรรณอาดูลนะครับเนี่ย รับจ้างขนส่ง ก้ายาง อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ จาก อำเภอ
แกล้ง
แกลง จังหวัดระยองไปยัง อำเภอ ไม่อำเภออะไรอำเภอ ไปที่จังหวัดน่านอำเภอปัวครับผม
อ๋อค่ะ
ครับวันนี้ฮะ
วันนี้นะคะ
เดินทางฮะ R I R R I T
อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่
สามเก้าศูนย์สี่ฮะครับ
ค่ะ
มีจำหน่ายที่นี่นะครับ
ค่ะ
ส่งมาปีที่สองแล้วครับ
จ้ะ
ทนแดดทนฝน
จ้ะ
ทนร้อน รับประกันนะครับ
จ้ะ
มีใบรับรองอย่างถูกต้อง
อ่า
ครับผม แล้วก็สนใจติดต่อได้นะ ทาง YouTube ของเจ๊ชง
อืม
หรือเบอร์เจ๊ทะมีดูใน YouTube
ค่ะ
ของเจ๊ชงได้เลยครับ
จ้ะ
เพราะแกทำมานานแล้ว
อ่า
ครับเพาะพันธุ์กล้ายาง ครับของกองทุนสวนยางเรานะฮะครับมีใบอนุญาตถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะออกเดินทางไปที่อำเภอ ไปที่จังหวัดน่านก็แล้วกันนะฮะ
อ่า
ง่ายๆครับผมครับ
จ้ะ
ก็สิบกว่าชั่วโมงนะฮะจากนี่
โอ้ ถ้าออกตอนนี้ไปไปถึงกี่ไปถึงกี่โมง
ผมก็คิดว่าน่าจะพรุ่งนี้เช้านะฮะครับพรุ่งนี้เช้า
อ๋อ พรุ่งนี้เช้า
ไปเรื่อยๆครับผม
จ้ะ
ครับ มีจำหน่ายที่นี่นะฮะดูได้นะครับ แปลงทดลอง
ค่ะ
ครับ อันนี้พร้อมส่งครับยางครับผม
จ้ะ สองชาติสวยๆเนาะ
ครับของเขาสวยจริงครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ดูทะเบียนรถได้
มีสองชั้น ครับผม
จ้ะ
ครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ